สวัสดีครับ หัวข้อถัดไปในบทที่สอง เทคโนโลยีแก้ปัญหา เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการออกแบบแนวคิดครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนสามารถออกแบบชิ้นงาน หรือวิธีการจากแนวทางการแก้ปัญหาได้ครับ โดยก่อนหน้านี้นักเรียนได้ทำการระบุปัญหาจากสถานการณ์ที่นักเรียนได้ไปสำรวจมาแล้วนะครับ โดยใช้ความรู้เรื่องแนวคิดแบบลีน นักเรียนก็ได้ปัญหาต่างๆมามากมายและทำการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหา จากการระดมความคิดภายในกลุ่มครับ จนกระทั่งได้คัดเลือกแนวทางการแก้ปัญหา เรามาดูกันครับว่าเราจะออกแบบชิ้นงาน หรือวิธีการจากแนวทางการแก้ปัญหาที่เราได้คัดเลือกไว้อย่างไรครับ เมื่อนักเรียนได้เลือกแนวทางการแก้ปัญหาจากการที่นักเรียนได้ระดมความคิดกันแล้วนั้น ก็จะมาถึงขั้นตอนการออกแบบแนวคิดครับ ซึ่งการออกแบบแนวคิดนั้นวิธีการก็จะขึ้นกับแนวทางการแก้ปัญหาที่นักเรียนเลือกครับ หากแนวทางการแก้ปัญหาออกมาเป็นชิ้นงาน ก็จะต้องออกแบบเป็นภาพร่างครับ การออกแบบภาพร่างสามารถทำได้สองแบบครับ จะเป็นแบบสองมิติที่มีด้านกว้างและด้านยาว หรือจะเป็นแบบสามมิติที่มีทั้งด้านกว้าง ด้านยาว และด้านสูงก็ได้ครับ แต่ภาพร่างแบบสามมิติก็จะทำให้เรามองเห็นภาพได้ทุกด้าน มีความสมจริงมากกว่าภาพสองมิติครับ ทำให้ผู้อื่นเข้าใจได้มากขึ้นครับ หรือถ้าแนวทางการแก้ปัญหาของนักเรียน เป็นวิธีการ เป็นระบบการทำงาน ก็อาจจะออกแบบเป็นผังงานครับ ก็จะทำให้เห็นขั้นตอนการทำงานที่ชัดเจนครับ หรือนักเรียนจะออกแบบเป็นแผนภาพก็ได้นะครับ แสดงให้เห็นถึงวิธีการ รวมถึงการนำไปใช้งาน ก็จะทำให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นครับ หากนักเรียนสนใจภาพร่างแบบสามมิติ ก็สามารถไปฝึกเรียนรู้เพิ่มเติมได้จาก คิว อาร์ Code นี้นะครับ นักเรียนยังสามารถใช้โปรแกรมช่วยในการออกแบบภาพร่างสามมิติได้นะครับ มีอยู่หลายโปรแกรมเลยทีเดียวครับ มีทั้งแบบฟรีและเสียค่าใช้จ่ายในการใช้งานนะครับ ข้อดีของการใช้โปรแกรมเข้ามาช่วยก็คือ สามารถแสดงภาพได้อย่างถูกต้องใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับ และสามารถแก้ไขหรือเพิ่มเติมได้อย่างสะดวกและรวดเร็วครับ ดังนั้นนักเรียนก็ลองนำแนวทางการแก้ปัญหาของกลุ่มนักเรียน มาออกแบบชิ้นงานหรือวิธีการดูนะครับ โดยสร้างทางเลือกในการออกแบบจากแนวทางการแก้ปัญหาของกลุ่มตนเองให้ได้มากที่สุดนะครับ และเขียนอธิบายจุดที่สำคัญของแบบนั้นๆ จากนั้นเลือกรูปแบบที่ตรงกับความต้องการมากที่สุด พร้อมอธิบายเหตุผลในการเลือก แล้วนำไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูนะครับ ลองกดพักคลิปแล้วทำกิจกรรมที่ สองจุดสี่ ก่อนก็ได้นะครับ กิจกรรมนี้ให้เวลาทำ หกสิบ นาทีครับ เมื่อทำเสร็จแล้วค่อยกด play เพื่อชมคลิปต่อครับผม หลังจากที่นักเรียนได้ออกแบบชิ้นงานหรือวิธีการแล้ว ต่อไปลองมาสร้างแบบจำลองชิ้นงานหรือวิธีการดูนะครับ เพื่อนำไปทดสอบแนวคิดของการแก้ปัญหา แต่หากกลุ่มไหนสามารถสร้างชิ้นงานได้จริง หรือนำวิธีการไปทดสอบได้จริง ก็สามารถทำต่อได้หลังจากสร้างแบบจำลองเสร็จแล้วนะครับ ในกิจกรรม สองจุดห้า ลงมือทำให้แต่ละกลุ่มสร้างชิ้นงานหรือวิธีการตามที่แต่ละกลุ่มได้ออกแบบไว้ในกิจกรรมที่ สองจุดสี่ นะครับ กิจกรรมนี้ให้เวลาทำ หกสิบ นาทีครับ ในหัวข้อนี้นักเรียนได้เริ่มออกแบบชิ้นงานหรือวิธีการจากแนวทางการแก้ปัญหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จนกระทั่งถึงการนำแบบที่ได้ทำไว้ไปปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ ตอนที่นักเรียนไปขอคำแนะนำกับผู้เชี่ยวชาญนั้นอาจจะทำแบบบันทึกไว้ก็ได้นะครับ ตามตัวอย่างตารางที่เห็นนี้ ขอให้โชคดีกับการสร้างแบบจำลองนะครับ ไว้พบกันในหัวข้อถัดไป ว่าเราจะต้องทำอะไรกันต่อครับ สวัสดีครับ